โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับพี่ ONAMO เหมือนเดิมนะครับกับน้องธันวาวันนี้มีของเข้ามาใหม่นะท่านผู้ชม
อืม
คือชุดนี้เลย เนี่ยธันวาน้อง
ครับ
แฟนๆรวมแฟนๆ JKT สี่สิบแปด
อุ้ย
คือคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอะพี่
เหมือนจะเป็นวงอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ท่านผู้ชมนะครับชุดมันเท่มากดูแบบ เชี่ยรองเท้ามันได้อ่ะคนดูผมจะสุ่มเลยนะครับ ผมจะเอาทั้งด้านของอันนี้ออกแล้วกันอันนี้สั่งอันนี้ออกโอเค ผม จะกดให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันจะหมดตู้หรือเปล่ามันจะเกลือหรือมันล็อกนะครับ ผมจะกดเลยนะท่านผู้ชมกดเลยนะครับ
ผมว่าออกแน่นอนอ่ะ
คนมันดวงดีมันออกตั้งแต่อันแรก จบ จบ
จบ โอ้
จบ
โอ้
จบ
เหมาตู้
จบ จบ
โอ
โอ้โหแต่ว่าท่าที่เทนะคนดูผมจะผมกดเพิ่มแล้วนะแต่ท่าที่เทนะท่านผู้ชม
้
เฮ้ย ทีเดียวได้เลย
เจ้า ดวงพี่ดีจัด
เฮ้ย แต่ว่าชุดนี้เท่มากท่านผู้ชมก็หมดตู้นะครับ ก็รวมๆอยู่ก็ประมาณ สองพัน กว่าเพชรนะครับท่านผู้ชม อู้แต่จ้าบมากเท่มากเท่มากคนดูเท่มาก
อืม
โอเค โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาชุดนี้ไปลงแรงนะครับสองสี่กับน้องธันวา
ครับ
จะรอดหรือจะล่วงนะครับอูท่านี้เท่มากท่านผู้ชมดูเด้ ก่อนจะเริ่มขอกดสักท่าก่อนโอ้โห
ถ้าดนตรี
ใครรู้คอมเมนต์นะครับว่าชุดนี้ JKT เนี่ยสี่สิบแปดเนี่ย เป็นวงอะไรหรือว่าทำเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ ONAMO ด้วยนะเดี๋ยวผมจะกดเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคกดสองสี่นะ
อืมไหวพี่
แล้วเราไปรับชมกันในเกมนะครับท่านผู้ชมไปกันเลย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้าสู่เกมไปที่เรียบร้อยนะครับพี่ ONAMO ก็เลือกลงเมืองพริกนะครับนอกกับน้องธันวานะ
เมือง
ไหวไหม
ไหวไหวแต่มือโคตรเดือดเลยนะพี่
เมืองพริกนี่เดือดมากนะท่านผู้ชม หุยสี่ตัวทันสี่ตัวเลย
โอ้ยเยอะจังวะ
เยอะเยอะเยอะคนดูเยอะมากครับ ผมจะเล็งปืนก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมีตัวลงกับพี่โอ เฮ้ยมีคนลงกับผม ลงหนึ่ง
ไป บอดว่ะพี่บอดว่ะ
ลงคนเดียวอย่างนี้ก็หวานเลยครับลงคนเดียวอย่างเงี้ย ชุดใหม่เท่มากท่านผู้ชมขออนุญาตเต้นเลย ย่าเขาจับแต่เหลืออีกสามตัวครับด้านในผมได้ยินเสียงอยู่
เออน่าใช่นะ
เขายิงกันอยู่
ไม่ไม่ไม่มันเหมือนไม่ได้อยู่บนหลังคานะมันเหมือน
ยงบนยงบนยงบนดาว
เหรอ
ดาวหนึ่งมันเดี๋ยวตัวนึงอยู่ด้านล่าง
นี่พี่ ตัวเล็กปะ
ไหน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 
ไอวอลใช่ปะ
อุ้ยสองตัวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งจะดาวดาวสวยสวยสวย
ดาวดาวดาว
ลงไปสองครับท่านผู้ชมเก็บของชิวๆเลยอุ้ยทอก้อน
Kill.
โอเคพี่ ONAMO ได้ทอก้อนครับพี่ ONAMO เก็บไปสามคิวละ เออสวยสวยสวยก็ดู
เอ้า ก็สุนไปได้หมด
ชุดนี้ก็ถือว่าเท่นะท่านผู้ชมแบบรองเท้าเฟี้ยวมาก แล้วท่าเต้นก็ถือว่าเฟี้ยวเลย
ไปพี่ผมเรียกผมแลกกระสุนซองควงก่อนไป
จ้ามาก โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับพี่ ONAMO ฝากเป็นกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ ONAMO ด้วยนะครับผม
ไปไปด้วยกันด้วย
เฮ้ย เหมือนซ้ายจะบวกกันมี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 
มีมีมีซ้ายเยอะเลยบนด้วยบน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 เอาผมลงตกเอาพี่ผมตก
อุ้ยข้างบนดาวข้างบนดาวข้างบนดาว บนดาวนะผู้ชม
บนดาวเหรอสามดิพี่
บนดาวบนดาวซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำคิวฟรี ลัดได้หนึ่ง
Quadra kill.
นู่นนู่นนู่นนั่นนั่นนู่นนู่น
บนไหนบนไหน
จะดาวจะดาวดาวสองดาวสอง หลายวอหลายวอ
Dominating.
ดาวสามดาวสาม
Unstoppable.
อุ้ยไล่ลัดคิวฟรีเลยคนดู ยังอยู่หลังไอ้วอป่ะตัวนึง
แล้วนะผมปั๊มตก
อุ้ยทันวันอันนั้นโดนไม่โดนโดนมันชิดทันมันชิดทันมันชิด
เอ้ยผมไม่เห็นผมไม่เห็น
เออจะดาวจะดาวทันจะดาว
ดาวตี้
หมด
โอ้ย
อุ้ยเกือบซวยคนดูมันมาตอนไหนก็ไม่รู้
มันมาตอนไหนวะ เกือบหลงไปนะ
ภารกิจล่าหัวแล้ว
มีปะ
นี่นี่นี่เรา
ตรงไหน
นี่ไงพี่อยู่หน้าผมเลย
เฮ้ยไงละ
มีตัวอยู่หน้าผม
จะดาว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 สวย
ดาวดาวดาวพี่
สวยงามสวยงาม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะขับรถไปล่าตัวนั้นนะครับเหมือนจะอยู่ฝั่งลงเก็บเครื่องบินไม่ใช่เขตเพาะปลูกเออ
เออ
รถได้มาน้อง
รับผมหน่อยพี่ เอ้าขึ้นไม่ได้ล่ะ
ขึ้นรถหน่อยน้องขึ้นรถหน่อยโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหาตัวที่เราเปิดตาล่านะท่านผู้ชม Let's go let's go let's go
Go
เฮ้ยเขาจะเห็นเราหรือเปล่าครับท่านผู้ชมเหมือนเขาจะอยู่ตู้ชุบนะครับ เฮ้ยเขาลงแล้วทัน
ลงแล้วปะ
ทันทันเขานั่งเขานั่งเขานั่ง ทันดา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 มีอีกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ทันมีอีกตัวหลัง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 กำแพงหลังกำแพงมีตัวหนึ่ง เหมือนเขาจะหนีนะท่านผู้ชม แต่ไม่หนีครับเหมือนจะอยู่หลังกำแพงอยู่เหมือนจะอยู่หลังกำแพงอยู่
ผมว่าไม่อยู่
เฮ้ยเขาบวกกันเขาบวกกันมาเลยมาเลยเขาบวกกัน
เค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 
บ้าน L บวกกันอยู่บวกกันอยู่บวกกันอยู่บ้าน L คุณดูครับเหมือนเขาจะบวกกันอยู่ด้านหน้าเราฮะเราจะเข้าไปแจมเลย
พี่เอ้ยพี่
เฮ้ยขวาขวาขวายิงขวายิง
ขอยิงผมขอยิงผม
โอเคผมจะยิงลอยตัวนี้ก่อน อุ้ยไม่ดาวนะผู้ชม
ขึ้นปะเดี๋ยวผม
มันมันเอาตัวล่างก่อนเอาตัวล่างก่อน
ผมใส่ระเบิดก่อน
ล่างดาวล่างดาวล่างดาวหนึ่งล่างดาวหนึ่งครับท่านผู้ชม
บนบนดาวพี่บนดาวบนดาวระเบิดพี่บนดาวระเบิด
สวย ดาวแล้วดาวแล้วห้างั้นห้างั้นดาวเหลือแต่ซ้ายเหลือแต่ซ้าย กามทองเลยคุณดับคุณดูเนี่ย โอเค
อุ้ย
เฮ้ยมีอีกเหรอ
ดาวพี่ดาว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 
สวยสวยสวยดาวไปสองครับท่านผู้ชมข้างบนบ้าน งั้นได้เหลือหน้าพี่โอครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ ONAMO จะเข้าไปหาเขานะครับไม่รู้เขาจะวิ่งหนีไปหรือยังนี่ไงยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ทันไหม
เอาเลยพี่เอาเลย
คุณดูว่าเราทันไหม
ขอของหน่อย
ยังอยู่ท่านผู้ชมยังอยู่ยังอยู่หน้าพี่โอ
เอาเลย
ไปไหนแล้วครับคนดูไปไหนแล้ว วิ่งตีนแตกแล้วเหรอไอ้หนุ่ม
สับตีนแตกเลย
คนงานหน้าเราท่านผู้ชมเก็บของอยู่เก็บของอยู่
นี่มันไม่เห็นเราจริงๆเหรอวะ
ดาวนั่งทำอะไรจ้า เรียบร้อยแล้วผู้ชมฮะ แอคไปหนึ่งทีไหมแอคไหม
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
แอคดิ
แอคไปหนึ่งทีฮะดีกดท่าเต้นไปหนึ่งที โคตรแจ๋ว
ไม่มีตัวอยู่นะ
อุ้ยพี่โอยิงโดนยิงโดนยิงโดนยิงอุ้ยด้านหน้าเรา ดาวหัวระเบิดหัวระเบิดหัวระเบิด
ดาวดาวพี่ดาว
สวยสวยสวยอุ้ยชุดใหม่เท่นะคนดู
เพื่อนเพื่อนพี่มาชุบเพื่อน
ไปดิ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  ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว ระวังด้วยนะระวังด้วยนะ
อุ้ยพี่ตัวตึงเลยพี่ตัวตึงเลยไปช่วยหน่อย สปอร์ตมาพอชนผมแล้ว
จะดาวจะดาวเข้าหัวเข้าหัวแล้ว ดาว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 
ดาวดาวดาวสวยสวยสวย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อุ้ยเข้าหัวสองร้อยไม่ตายเจ้าบ้า
เอ้ยทำไมคนดูผมไม่มีเกาะ ลูกเกาะผมหายคนดู
ฮะ
อุ้ยจะดาว
พี่มันเจ็บแล้วช่วยได้ปะ
ท่านผู้ชมผมชุบน้องก่อน
เมื่อผมยิงฟาร์มาเข้าหัวสองร้อยไม่ตายเหรอ
มันมาสองตัวท่านผู้ชมมันมาสองตัว
ผมออก
ดาวหนึ่ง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 
แล้วผมออกผมออก
ดาวสองดาวสองดาวสอง
สวยสวย
เลขไหม
หมดแล้วปะ
หมดยังคนดู
จะหมดแล้วแหละ
ยังไม่หมดครับท่านผู้ชมเหมือนผมทำแม่งทำแม่งเหมือนจะมีอีกตัว เอาคนดูกรอบผมหายไปไหนอะมันต้องเปิดอยู่ในกระเป๋า ไอชิบหายแล้วผมต้องซ่อมก่อนในกระเป๋าไม่มันบั๊กปะเนี่ยคนดูมันบั๊กแล้วเนี่ย โอเคซ่อมได้อยู่
ทำไมผมไม่บักเลย
โอ้มันบั๊กคนดูมันบั๊กเราต้องซ่อมแบบนี้โอ้โหเกม Free Fire บั๊กอีกแล้ว วิหน้าเรามีตัวหน้าเรามีตัวหน้ามีสองตัวสองตัว
รอผมก่อนพี่กำลังไป
ดาวหนึ่ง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 เข้าเลยทัน
โอเคแป๊บขี่รถเข้าเลยปะ
เข้าเลยเข้าเลยชนเลยชนเลยชนเลย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เอา พี่เอาเลย
ดาวสองดาวสองดาวสอง
สวย
ดาวไปสองท่านผู้ชมสามบอกกับเกมตายว่าปิด เก็บของซ่อมก่อก่อนซ่อมก่อก่อน
โอ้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 ของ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 เยอะจังวะ
เหมือนจะซ้ายมีนะท่านผู้ชม โอเค เราจะไปเช็คซ้ายหรือเช็คขวาดี
ขวาร้ายซ้ายดีปะ
ขวาดีซ้ายร้ายเขาบอกมา
เอาเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านฟางก่อนนะท่านผู้ชมมือต่อตาล่าเรายังไม่เก็บของเลย ไม่มีอะไรหรอก โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เรามาสิบสามคิวแล้วนะครับผู้เล่นเหลือเยอะเลยสิบแปดคน
ขึ้นรถไป
เราเดินเอาดีกว่า
หยิบมา
โอ้เขาบวกอยู่นอกอุ้ยหน้าเราหน้าเรายังนิ่งเลย โอ้ดาวดาวหัวระเบิด ตรงนู้นดาวตรงนู้นดาว
รู้แล้ว
พี่ซ้ำไม่ได้คนดู ซ้ำได้อยู่ซ้ำได้อยู่หัวระเบิดหัวระเบิด ลงไปอีกหนึ่งฮะ สิบสี่คิวละดูขวาไหมคาตู
ไปดูค่ะตู
อุ้ยคาตูเยอะเลย ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เออเจ็บมากเจ็บมากพี่
เจอชุดใหม่ไปเจอชุดใหม่เจอ
เข้าเกือบร้อยอ่ะ
ทันไหมยืนตรงนี้ดิทันยืนตรงนี้ดิ
ไปตรงนั้น
ทันโดนโดนโดนเราโดนเราโดนทันเราโดน
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ไปแล้วนะทันมาหน่อยดันดันมาหน่อยดันมาหน่อย
ไปไงอ่ะพี่
เดินมา ท่านผู้ชมผมเข้ามาจี้มานี้นะท่านผู้ชม
มีตัวลงไหมพี่มีตัวลงไหม
หน้าพี่โอตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม โดนร้อยแปดสิบเท่าแล้วจังหวะนี้ดาว
ตายสวยสวย
หันใจชิดกันชิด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 กันด้วยชิดกันหน่อยชิดกันหน่อย
พี่มาช่วยผมหน่อยพี่
หันพี่โอโดนพี่โอโดนพี่โอบอกหายโยก็หายแล้ว หันหันถอยมาทันถอยมาทันถอยมาถอยมาถอยมา reset ก่อน
พี่เราดักกว่าผมว่าเราดักไหม
มาแล้วทันมันมาแล้ว ทันระวังหน้าเรามี
ถ้ามันรีบนะมันก็โดนระเบิด
หันจ่อยว่าตอนนั้นดิต้องหลังคา
ไปตรงนั้น
หันหันมันเจ็บหันมันเจ็บ หันมันดาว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 
ระวังพี่ พี่ในบ้านไม้พี่ในบ้านไม้มี
เอาเราตัวหนึ่งหันหันเข้าบเข้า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 ก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เจ็บมากเจ็บมากพี่เจ็บมาก เฮ้ยผมจะตายพี่ผมปั๊มยา ตายจะตาย
หมดหมดหมดตีนี้หมดตีนี้หมด
พี่มันเข้าบ้านมันเข้าบ้านเขียวแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอยู่หลังพี่มันอยู่หลังพี่บ้านเอล
ดาวดาวพี่ดาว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 
อีกตัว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  อยู่บนบ้านเอลอยู่บนบ้านเอล เฮ้ยอยู่หน้าพี่โอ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 
วะ
ทันทันไม่ทันมาทันตามมาทันตามมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตามมาเลย
เฮ้ยพี่มีตัวลงใหม่พี่มีตัวลงใหม่
มีตัวลงใหม่ตัวลงใหม่เห็นแล้วเห็นแล้วรอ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  ออกมาเล่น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  เฮ้ยจะดาวทันจะดาวไอ้บอกอ้อมไอ้บอกอ้อม หันไปเล่นหันไปเล่นเลยมีโอมีเข็มมีเข็มมีเข็มไปไปออกไปเล่น มีเข็มพี่โอมีเข็ม จะดาวหนึ่ง
มันเยอะแม่งเลยนะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
กูเจ็บหมดเลย
หันอยู่ไหนหันมาเข้าหลังเรา
โอ้ย
หันหน้าพี่โอ
ผมจะตายพี่ ได้
หันหน้าพี่โอ ดาวทันดาว
เว้ย อู้เดือดจังวะ
กูเดือดมากเดือดมาก
โคตรเดือดพี่ มันมาอีกพี่
แลกเกาะกันได้ผู้ชม
ก็ลองผมมา
ซ้ายซ้าย หมด
เว้ย
อู้เดือดมาก
อู้ทำไมมันเยอะจังวะพี่มาอีกแล้ว
หันเข้าไปแล้ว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 
ดาดาพี่ตายตายตาย เฮ้ย
หันหันเข้าวงเข้าวงเข้าวงหันเข้าวงเราเสียเปรียบ
เออเออเออใช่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  พี่หลังโคตรเยอะเลย
หันหันขวายิงหันขวายิง
เข้าบอกกันแหละ สายดาวพี่สายดาวไอพี่เจ็บมาก
ชุบได้ไหม
ใช่สายดาวแล้วสายดาวแล้วไปเลยพี่ไปเลยไปเลยวิ่งยาวเลย
อุทัยมันเอาพี่โอแล้วมันวาร์ปมา
พี่ไหวเออก่อนพี่หายว่ะ
ก็มันเอากระสือมาก็ดู มันดาว
พี่เก็บกล่องกันปะ กูถึงก่อนหนึ่งเองเหรอวะ
โอ้โหสวยแล้วคนดูเรามีก่อนหนึ่งวะ โอ้มันเยอะเลยอ่ะไอ้นั่นอ่ะโอ้ยโดนโดนโดน
ใครรอดด้วย
โอ้ยเยอะเลย
สวย
ดาวหนึ่ง
ตามมาเลยปะ
โอ้ บาด โอ้โหได้ที่สามคนดู
โอ้โห
โอ้เราโดนติ้นนี่ดัก โอ้โหจบเลยฮะท่านผู้ชม
จบจบจบ
แต่ว่าถือว่าตึงนะเกมเนี้ย
โคตรเดือดอ่ะ
โคตรเดือดอ่ะ ซัดไปยี่สิบเก้าคิวฮะแต่พลาดที่หนึ่งไปก็ต้องขอโทษคนดูด้วยแต่ชุดรวมๆชุดนี้ก็ถือว่าเท่นะ คือถ้าถามว่าพี่ ONAMO ชอบชอบตรงไหนมากนะพี่โอชอบตรง จะเป็นทางด้านของกางเกงกับรองเท้านะครับ เสื้อก็ชอบเหมือนกัน หมวกก็เท่โอ้รวมๆเท่หมดทุกอย่างถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนบ๊ายบาย